สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดตั๋วกาชา 5 ปีกันนะครับอ่ะถ้าเกิดใครเก็บตามปกติครบทุกอย่างเนี่ย วันนี้ก็จะครบอีก 5 ใบนะ เหลืออีกแค่ 5 วันสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 23 นะ ก็จะเหลือ 24 25 26 27 28อ่ะอีก 5 ใบสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ที่ตัวเกมจะแจกมานะ ถ้าเกิดใครไม่ครบตามนี้แสดงว่าไม่ได้รับตามปกติแล้วนะครับ คือตัวเกมเนี่ยเขาแจกเป็นรายวันนะ ทั้งหมด 29 ใบก็คือตั้งแต่28 กุมภานะไปจนถึง28 มีนา29 ใบ แล้วก็จากภารกิจในตัวเกมอีก 5 ใบนะครับ ก็รวมเป็น 34 นะ แล้วก็ช่วง White Day นะครับวันที่ 13 มีนาที่ผ่านมาเนี่ยตัวเกมแจกเพิ่มอีก 1 ใบนะ ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยจะได้ครบแล้วนะครับ 35 ใบเปิดได้ 7 รอบ ถ้าเกิดใครไม่ครบก็จบแล้วนะ แล้วก็แนะนำว่าควรจะต้องเปิดนะครับ ถ้าจะเก็บดองเนี่ยก็ต้องไปเปิดกันในวันสุดท้ายนะ ก็คือ 28 นะครับ หมดอีเวนต์นี้โดนล้างทิ้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้เอาไปเปิดในรอบ collabo ได้นะเปิดไม่ได้นะครับ โอเค อ่ะมาเรียบร้อยครับ เปิดกันทั้ง 3 ID เลยนะ วันนี้มาเริ่มกันที่ ID 2 นะครับ ขอถือโชคถือลางกันนิดนึงนะID นี้ก็ไม่ค่อยจะได้เข้ามาสักเท่าไหร่นะครับ อุปกรณ์ได้มาจากไหนเนี่ย โอ้โห มาละมาจัดไปครับ ก็ ชัดเจนนะว่าไม่มีคนนะครับ ไม่มีคนแจ้งเข้ามาเลยนะครับว่าในตั๋วกาชา 5 ปีมีบราวตัวตลกนะครับ สรุปคือไม่มีนะ ไม่มีคนแจ้งเข้ามานะครับ ไม่เหมือนกับตอนครึ่งเดือนแรกนะครับ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีบราวมีโคนี่นะ มีโคนี่บิดลูกโป่งนะ ผมก็ไม่รู้ว่าอ้าวแล้วทำไมครึ่งเดือนหลังโอ้โห แบบนี้เสียใจอยู่เหมือนกันนะ แต่โอเค ก็ไปรอลุ้นกิจกรรมกันเอาละกันนะครับ คือผมเนี่ยเล่นกิจกรรมอันที่ 3 เอาไว้ก็คือ เข้าเกมเล่นครบทุกวันนะครับ ก็ไปลุ้นเอาตรงนั้นอีกทีนะ ส่วนอีเวนต์เมื่อวานนี้ก็โอ้โห คนเยอะ ผมว่าคนเยอะมากน่าจะได้ยากนะ10 รางวัลนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากลุ้นก็เข้าไปลุ้นกันเอานะครับ โอเค มาลุ้นกัน ID นี้ คือไม่รู้จะลุ้นอะไรละเพราะว่ามีครบทุกตัวแล้วนะครับ ในกาชา 5 ปีที่ต้องการนะถ้าเกิดเป็น ID สร้างใหม่บอกเลยว่า โอ้โห ตัวในนี้เนี่ยเรียกได้ว่าปั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งได้เลยนะครับอ่ะดารุมะนะครับ ID นี้มีแล้วนะครับ ไม่รู้สึกดีใจนะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีเนี่ยตัวนี้ดีนะครับ บอกได้เลยว่าดีนะครับ เพียงแต่ว่าเวล140เนี่ยผมบอกไปแล้วว่ามันอาจจะใช้งานมีปัญหานิดนึงก็คือ เกียร์ดีๆเนี่ยครับต้องใส่ให้มันนะแล้วก็ มันมี cooldown skill เยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยการติด skill ก็จะน้อยลงไปบ้างนะแต่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ร่าง hyper นะบราวดำน้ำนะครับก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวนี้มี buff อมตะนะน้องๆจะคิดว่าตัวที่มี buff อมตะจะดีนะครับคือควรใช้ตามตำแหน่งของมันครับเช่นตัวที่เป็นสาย buff เงี้ย ปัจจุบันตัว buff หน้าป้อมแล้วก็ buff เมื่อยืนตำแหน่งเนี่ยจะดีนะครับก็มูดุริยางฮิเมะนะครับประมาณนี้ตัวที่มีอยู่ในกาชา5ปีนะ ไซมอนครับโอ้โห ไปไกลแล้วนะมูนเชสเปียร์ครับอันนี้เคยบอกไปแล้วมีน้องๆถามมาเยอะมากว่าควรจะปั้นไหมถ้าเกิดมี ultra หรือว่าสะสมจนครบ5ตัวอันนี้ก็นำมาใช้งานได้นะสำหรับคนที่ไม่มีตัวชนไม่มีตัว buff อมตะนะครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวชนที่มีแถม buff อมตะมานะครับแต่ถ้าเกิดใช้กบปั้นไม่แนะนำนะมีตัวดีๆเยอะนะครับซารี่ Ultra Machine ครับโอ้โหเพิ่งทำคลิปรีวิวไปว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะป่วนได้ดีอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ปั้นนะครับควรจะไปปั้นตัวที่แบบ โหดๆนะครับช่วยยกระดับทีมได้ดีนะครับรับรองได้ว่าเราจะเล่นได้อย่างง่ายดายนะเกมตั้งรับก็ด้วยนะครับอันนี้บอกไปแล้วนะมีคลิปให้ดูไปแล้วนะครับโอเคไปดูกันที่ ID หลักบ้างนะครับ มาดูกันที่ ID หลักบ้างนะครับ ID นี้ก็เหมือน ID 2 นะไม่มีตัวอะไรที่ต้องการแล้วนะครับมีแค่ แซลลี่เห็ดพิษแซลลี่เห็ดพิษเนี่ย ID นี้ถ้าได้ก็โอเคนะครับเพราะว่า ID นี้ยังไม่เคยเปิดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะได้หรือเปล่านะครับแซลลี่เห็ดพิษนะ ที่เหลือมีหมดแล้วนะครับมูดุริยางเป็น master แล้วนะแซลลี่ดาวินชีก็ได้นะครับผมจะได้ค่อยๆตีบวกไปทีละตัว2ตัวนะ โอ้โหมาไกลเลยนะครับตัวนี้นะปูตัวนี้เคยเก่งนะครับเป็นตัวที่โจมตีในแนวหลังนะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันใช้งานได้ดีแค่ในลีกล่างเลยนะครับก็ทองแดงเงินทองนะก็ไม่แนะนำให้ปั้นนะครับแต่ถ้าเกิดมีครบ5ตัวจะตีบวกก็ได้นะครับคือมันมีหลายตัวแหละที่ถือว่าใช้งานได้ในลีกล่างๆตัวนี้ก็เหมือนกันนะโคนี่รักเป็ดนะครับโคนี่รักเป็ดเนี่ยเป็นตัวสร้างรูปปั้นทรายขึ้นมาป่วนฝั่งตรงข้ามเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย skill ติดน้อยนะครับแล้วก็รูปปั้นทรายมันแตกง่ายแล้วฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะปั่นป่วนไม่เยอะมากโดยเฉพาะลีกกลางๆขึ้นไปเนี่ยใช้ไม่ค่อยดีละแต่ถ้าเกิดใช้เป็นเกมตั้งรับอันนี้ไม่แน่อยู่เหมือนกันนะเกิดบางคนมีเกียร์ดีๆนะครับก็อาจจะช่วยได้อยู่เหมือนกัน คือถ้าเกิดแค่มันสร้างรูปปั้นมาถูกจังหวะนะผมว่ามันก็ป่วนฝั่งตรงข้ามได้อยู่นะครับเช่นเดียวกันกับตัวของ แซลลี่ยุคหินนะครับที่มันสร้าง summon นกม่วงมานะก็ประมาณเดียวกันเลยครับตัวนี้ก็เก่าไปแล้วไม่ต้องปั้นนะครับไม่ต้องใช้งานนะไม่ไหวแล้วนะครับฟิชู ID นี้มีหรือยัง เหมือนจะเป็น ID 2นะครับที่รีวิวไปแล้วนะ ID นี้เหมือนจะยังไม่มีฟิชชูครับอ่ะไม่เป็นไรเอากบ8ดาว5ตัวนะครับไปแลกค่า ruby คุ้มไหมเนี่ยไม่คุ้มนี่ก็ต้องดองเอาไว้ก่อนนะตอนนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับว่า ถือว่าใช้ได้นะแต่ผมบอกไปแล้วว่าตัวชนเนี่ยมันมีตัวดีๆเยอะมากรอดูตัวใหม่ๆดีกว่านะรอดูตัว collabo นะครับฉะนั้นเนี่ยตัวชนนะก็ยังไม่ต้องรีบปั้นก็ได้แต่ถ้าเกิดมี ultra ปุ๊บก็ปั้นได้เลยนะตำแหน่งนี้มีตัวแทนค่อนข้างจะเยอะมากนะครับบราวเตียวหุยอ่ะตัวชนมากันเยอะแยะเลย ID นี้ผมมีคิริวอยู่แล้วนะมีคิริวก็ไม่สนตัวไหนแล้วนะครับมีคนถามว่าทำไมพี่ไม่ปั้นคิริวเป็น master ถ้ามีกบพอผมก็ปั้นนะแต่คราวนี้คือมีกบไม่พอนะครับเหลือแค่ชุดเดียวเท่านั้นแล้วผมเนี่ยจะไปลุ้นในรอบ collabo นะครับว่าถ้าสมมติมันโหดขึ้นมาเนี่ยผมก็ไปเลือกตัวนั้นดีกว่านะเพราะว่าคีริวเนี่ยผมใช้เวล140เนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยปั้น ตัวชนใกล้เป็น master นะครับสาเหตุเพราะว่ามีตัวแทนมาอยู่เรื่อยๆนะส่วนใหญ่ผมจะใช้ตัวที่เป็นสาย buff นะครับหรือว่าเป็นทำ damage ซะมากกว่านะ อ่ะจบเรียบร้อยก็มีตัวธาตุมา2ตัวถือว่าใช้ได้นะ ไปดูกันที่ ID 3 บ้างนะครับ มาเปิดกันที่ ID 3 บ้างนะครับอ่ะอันนี้เป็นหลักฐานเลยนะว่า ID 3 ยังอยู่ดีตามปกตินะครับไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไปจากเดิมนะอ่ะใครที่โดนแบนก็จริงๆมีหลายคนก็สารภาพออกมาชัดเจนนะอันนี้ก็ถือว่าแมนๆกันไปนะครับใครที่แบบว่า บริสุทธิ์จริงอันนี้ก็ดูตามคลิปที่ลงไปแล้วนะครับก็ไปดูกันเอานะ อ่ะโอเคมาเปิดกันครับตั๋วกาชา ID นี้ก็อยากได้ หลายตัวเลยครับหลักๆก็มูลดุริยานะครับกับตัวดาวินชีนะครับ2ตัวเท่านั้นนะที่จะยกระดับทีมนะครับแล้วผมเนี่ยต้องการด้วยนะ อ่ะจัดมา คืออะไรก็ได้ครับแต่หลักๆขอเป็นดาวินชีกับมูลดุริยางนะคือมีรอบนี้กับรอบหน้าโอกาสสุดท้ายเลยนะคืออย่างที่บอกนะครับว่าเดือนนี้เนี่ยในกาชา5ปีสำหรับ ID ทั่วๆไปนะ โอ้โหไซมอนมา2 ID แล้วนะ มาเยอะไปไหมเนี่ย โอ้โหโคนี่เทบีอาบน้ำตัวนี้ก็มีคนถามมาเยอะนะว่าเป็นตัว buff อมตะมันใช้ดีไหมคือมัน buff แคบมากๆนะครับแล้วก็ยืนในกลุ่มหลังนะปัจจุบันก็เลยใช้งานไม่ดีครับต้องใช้คำว่าไม่ดีแล้วล่ะบราวเค้กโอ้โห นึกว่าบราวครบรอบ5ปีนะครับถือเลข3ลอยมาเลยทีเดียวนะอ่ะก็คงจะไม่ได้อัพมาใช้นะครับ โอ้บราวเทปซุดมาอีกแล้วนะไอดีนี้บราวเทปซุดมา2ตัวแล้วนะครับโอ้โหขอเถอะดาวินชีอ่ะดาวินชีแล้วกันดาวินชีมูดุริยางมาหน่อยเถอะโอ้โหไซลี่เห็ดน้อยอ่ะก็ถือว่ายังดีนะครับเป็นตัวป่วนนะ โอเคถือว่าใช้ได้ครับถือว่ามีตัวที่ผมเนี่ย อาจจะปั้นขึ้นมาใช้ในอนาคตนะเพราะว่าถือว่าเป็นตัวป่วนที่ดีเลยนะครับเดี๋ยวขอดูกบกันนิดนึง หลังๆก็ไม่ค่อยได้เข้ามา อ่ะ6ตัวแล้วโอเค6แล้วเดี๋ยวไปเล่นหอคอยก็เป็น7นะครับแล้วเดี๋ยวใน PVP เนี่ยก็น่าจะสะสมได้อยู่นะอ่ะเดี๋ยวผมคงจะเก็บเอาไว้ก่อนค่อยไปเปิดในรอบหน้านะครับ เนี่ยกบค่อนข้างจะมีเยอะใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่า กาชา point อ่ะกาชา point ผมก็มีอยู่ประมาณหนึ่งแต่ยังไม่เปิดนะเดี๋ยวเอาไว้รอเดือนหน้านะครับถ้าเกิดขาดกบแบบว่าต้องการด่วนๆเนี่ยก็คงจะปั้นมานะครับอ่ะวันนี้มาเปิดกันแล้ว ID 3นี่ถือว่าใช้ได้นะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเป็น ID แบบมีตัวครบแล้วเนี่ยผมว่าก็ดีอยู่เหมือนกันนะได้ตัวย่อยทิ้งนะครับเพราะว่าตัว8ดาวพวกนี้เอาไปย่อยทิ้งเนี่ยได้แร่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะย่อยทิ้งให้ดูเลยแล้วกันนะ อ่ะไปย่อยทิ้งกันเอานะครับ เพราะว่าบางตัวผมก็สะสมไม่ครบ5แล้วนะสะสมไม่ครบ5ก็ย่อยทิ้งนะครับไม่ใช้แล้ว อันเนี้ยคือมันได้ตัวหนึ่งค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ไปย่อยเอานะ แล้วก็สะสมนะครับตรงนี้คือบอกได้เลยว่าได้เยอะนะได้เยอะอยู่ไม่น้อยเลยนะครับแล้วก็เอาไปลุ้นในห้องทดลองรับนะโดยเฉพาะ ID ที่สร้างใหม่ๆเนี่ย สำคัญนะครับสำคัญอยู่เหมือนกันนะ อ่ะวันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับโอเค ในส่วนของคลิปนะครับ สิ่งที่จะอัปเดตในอนาคตเนี่ยมีคนถามมาเยอะมากนะว่าพี่ไม่มีจุติเหรอมีนะครับจุติยังอยู่เหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะย้ายส่วนเนี่ยเอาไปแปะซ้ายสุดหรือว่าจะเอาไปอยู่ใน ส่วนของ stage พิเศษอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับคืออย่างที่บอกว่าภาพที่เห็นน่ะมันเป็นการทดสอบนะเป็นเรื่องของการ test นะครับเป็น ID test นะก็การออกแบบเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเอาอะไรไปวางที่ตรงไหนรูปแบบ interface หน้าจอที่เห็นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับมันยังไม่ใช่ท้ายสุดนะแต่จุติยังอยู่ตามเดิมนะครับคือถ้าเกิดใครได้ดูไลฟ์เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวมี collabo เข้ามาแล้วก็ทางทีมงานไทยเนี่ยก็พูดถึงตัวจุติ collabo นะครับซึ่งจุติยังไงก็ต้องอยู่อยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นระบบของตัวเกมที่จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับรอบ collabo นะตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับจนถึงปีนี้เนี่ยยังเป็นแบบเดือนเว้นเดือนนะฉะนั้นก็ลุ้นกันได้ตลอดนะครับอ่ะใครที่มีข่าวสารรับรู้ข่าวสารแล้วเนี่ยก็ลองไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยกลับมาเล่นกันดูหรือเปล่าช่วงนี้ปิดเทอมนะครับคือเสียดายอย่างหนึ่งว่าการอัปเดต patch ใหญ่เนี่ยอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในเดือนหน้าเพราะว่ามันตรงกับรอบ collabo ก็คงต้องให้เวลากับรอบ collabo นะครับผมคิดว่าอย่างน้อยๆอาจจะเป็นพฤษภาก็ได้นะอันนี้เป็นการเดาทางนะครับซึ่งน้องๆอาจจะเปิดเทอมกันแล้วแต่โอเคอาจจะยังพอได้เล่นกันอยู่นะเพราะว่าเปิดเทอมรอบนี้เปิด16ป่ะ16พฤษภาถ้าเกิดอัปเดตไว้ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยก็อาจจะยังพอมีเวลาได้เล่นนะครับ จากนั้นปิดเทอมนี้ถ้ามีเวลาเนี่ยมาปั้นทีมกันครับมาเล่นกันครับเอาให้สนุกนะเดี๋ยวอัปเดตมาเนี่ยรับรองว่าไปตีกับเพื่อนแล้วจะไม่สนุกนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ